ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาณาจักร RiFF Studio ดินแดนแห่งแอนิเมชันและ Visual Effect ที่เต็มไปด้วยความสร้างสรรค์และผู้เชี่ยวชาญมากมาย ที่มารวมตัวกันสรรสร้างผลงานใหม่ๆ ให้แก่โลกใบนี้ วันนี้เรนนี่พาทุกคนมาเที่ยวที่ป่าสลับสี หรือที่ Composite Department นั่นเองค่ะ และสำหรับคนที่จะมาแนะนำให้เรารู้จักกับสถานที่แห่งนี้ นั่นก็คือ พี่บอส แล้วก็พี่หนุ่ยสุดหล่อของเราทั้งสองคนนั่นเอง เย้
เย้
สวัสดีครับ
พี่คะ พี่คะคึกคักหน่อย
สวัสดีครับ
พี่ช่วยเล่าให้เรนนี่ฟังหน่อยนะคะว่า composite มันคืออะไรคะ เรนนี่งงมาก
อ่า Composite มันก็คือเป็นแผนกเกือบจะด่านสุดท้ายของ Production นะครับ คือเราจะมีการรวบรวมงานจากหลายๆแผนกรวมมาส่งต่อมาถึง
อืม
Composite ด้วยการจะทำให้ภาพทุกอย่างมันดูกลมกล่อมขึ้นแล้วก็ออกมา
อืม
ตาม Direction ของผู้กำกับหรือ Art Director เนี่ยเขากำหนดเอาไว้นะครับ
ก็คือเสร็จจากแผนกพี่บอสแล้วเนี่ย ก็คือหนังพร้อมออกฉายได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่ทั้งหมดครับอาจจะมีทาง
อ่ะยังอีกเหรอ
ยังยังมีทางส่วนของ Editor ที่เขาจะเอาไปตัดต่อรวมกันแล้วก็รวมถึงการใส่เสียงด้วยครับ
อืม พี่หนุ่ยมีอะไรเพิ่มเติมจากพี่บอสเมื่อกี้ไหมคะ
จริงๆก็อยากจะเพิ่มเติมนิดหน่อยครับ ก็คือ
อืม
composite เนี่ยก็อาจจะต้องมีการเติมแบบ footage อย่างเช่น footage ไฟ footage ฝุ่น
อ๋ อ
หรือว่าพวกเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่เป็น footage ครับ เข้ามาทำให้งานมันดูเต็มขึ้น
อืม
รวมถึงอาจจะต้องมีการ
อืม
roto แก้ในส่วนของเอ่อ part ต่างๆ ให้งานสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆ
อืม
อีกให้งานมันเนียบ
เรนนี่ฟังดูคล้ายๆกับว่าพวกพี่ๆเป็นเหมือนเชฟเลยอะเอาแบบ ingredient ส่วนประกอบทุกอย่างแล้วก็มารวมกันทำเมนูเนี่ยให้ออกมาสวยงามน่ากินอะไรประมาณนี้ได้ไหมคะ
ประมาณนั้นก็ได้ครับ
ก็ประมาณนั้น
อันนี้ส่วนใหญ่อันนี้เป็นเป็นงาน composite ของส่วนของเอ่อโปรเจกต์แอนิเมชันถูกไหมคะ
ใช่ครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยวเราเชิญพี่อีกหนึ่งท่านนะคะมาพูดคุยกับเราค่ะนั่นก็คือพี่วิทย์ค่ะสวัสดีค่ะพี่วิทย์เห็น
ครับผม
พี่หนุ่ยพี่บอสอะเขาแอบกระซิบบอกว่าพี่วิทย์อะเชี่ยวชาญทางด้านนี้มากๆเลยไหนพอจะเล่าความเป็นมาการทำงานของพี่วิทย์ให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ของผมเป็นงาน Visual Effects นะครับงาน Visual Effects เนี่ยก็คือเราจะทำในสิ่งที่เหนือจินตนาการนะครับแล้วก็
อืม
match ไปกับ
อืม
footage จริงนะครับ อย่างเช่นงานหิมะตก
อืม
โลกแฟนตาซี หรือว่าสุริยุปราคาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
จริงๆ ถ้าเกิดดูจากผลงานล่าสุดที่เรากำลังทำนี่ก็คือมีเรื่องใส่หัวไปในส่วนเกินนะครับ
อืม Composite Animation หรือ Composite Visual Effect นี่มันมีความต่างกันยังไงไหมคะ
ครับผมในงาน Visual Effects นี้ก็จะมีขั้นตอนบางอย่างนะครับที่แตกต่างจากงาน ทรี ดี Animation อย่างเช่น
อืม
อาจจะมีขั้นตอน Match Moving ที่เราจะ
อื
tracking นะครับ
ม
footage นะครับกับ ทรี ดีนะครับ
อ๋อ
หรือว่าอย่างเช่นเรื่องการ Composite เนี่ยก็เราจะเน้นไปทาง Realistic เพื่อให้เข้ากับ footage ที่ถ่ายมานะครับ
ดูแล้วก็น่าสนุกแล้วก็ท้าทายมาก ๆ เลยนะคะ
ครับใช่ครับงาน Visual Effects นี้เป็นงานที่ท้าทายแล้วก็เป็นงานที่สนุกนะครับก็คือเราทำสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงเนี่ยให้เกิด
อืม
ขึ้นมาจริงๆให้ผู้ชมได้ดูได้เลยนะครับตรงนี้ครับคือส่วนที่สนุกของ
อืม
Visual Effects เลยนะครับ
งาน Visual Effect เหมือนงานพ่อมดเหมือนกันนะคะ เสกทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่มีให้มีได้ ถ้างั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรนนี่อยากรู้เหมือนกัน แล้วก็คิดว่าเพื่อนๆก็อยากรู้ค่ะว่า จะมาทำงานสายงานเนี้ย มันต้องมีทักษะ skill หรือว่าเรียนจบทางด้านไหนมาบ้างอะค่ะ เดี๋ยวขอเริ่มที่พี่บอสก่อนเลยดีกว่า
อ่าส่วนตัวก็เราอาจจะมีพื้นฐานในด้านศิลปะมามามาประมาณหนึ่งนะครับอย่างแน่ๆที่งาน Composite ควรมีก็คือเป็นคนที่ช่างสังเกตครับแล้วก็
อา
อ่ามีความรับผิดชอบค่อนข้างดีครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้ครับ
แล้วพี่หนุ่ยล่ะคะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าน้องๆสนใจอยากมาทำงานด้านนี้ค่ะ
ครับจริงๆก็สายนี้ครับคือเราทำงานกันเป็นทีมอยู่แล้วเนี่ยคือคือก็ไม่ต้องกลัวว่าเหมือนจะโดดเดี่ยวอะไรเงี้ยเราก็สามารถคุยกันได้ไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยเราคุยกันหมดในการทำงานทั้งหมด
อืม
กว่าจะออกมาเป็นผลงานจริงๆครับสามารถแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะ
อืม แล้วพี่วิทย์ล่ะคะ
ครับก็สำหรับทุกคนนะครับที่มีความฝันนะครับรักในงาน Visual Effects นะครับก็ เราเรามาจอยกันได้ครับในงานนี้ถ้าเกิดเรามี passion นะครับเราสนุกกับมันแน่นอนครับ
โหยวันนี้เรนนี่และเพื่อนๆเนี่ยได้ความรู้จากพี่ๆทั้งสามคนมากๆเลยนะคะ แต่อาจจะยังไม่เพียงพอค่ะ ไว้โอกาสหน้าเรนนี่จะเชิญพี่ๆทั้งสามมาพูดคุยกันใหม่แบบยาวๆกับโปรเจกต์ที่พี่ๆทำกันอยู่นะคะ แล้วถ้างั้นวันนี้เรนนี่กับเพื่อนๆไม่รบกวนแล้วค่ะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ
ขอบคุณครับครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรนนี่แล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าพวกเราจะได้ทำคลิปกันออกมาเยอะๆเลย และตอนนี้ทาง RiFF Studio ก็กำลังเปิดรับเพื่อนๆหลายตำแหน่งเลยนะคะ สามารถติดตามได้ที่หน้าเพจ RiFF Animation Studio ค่ะ